สวัสดีนะทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะลุงเลื่อนก็กำลังกวาดเศษปูนออกจากตรงนั้นอยู่นะพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะปูนนะขึ้นรถกลับนะทุกท่าน เนื่องจากเราไม่ได้ใช้แล้วนะทุกท่าน เป็นขั้นตอนการผสมปูนนะก็มันไม่จำเป็นต้องใช้นะ
คนนึงเดินละเสียบาทมาห่างเดอะกัน
เรียบร้อยเอาโม่ปูนขึ้นนะพี่น้องเอ้ยทีนี้เราก็จะมามัดกัน โม่ปูนเนี่ยเหมาะกับงานเทปูนนะทุกท่าน แต่งานไอ้พวกก่อฉาบเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันติดโม่ไม่ใช่อะไรหรอก อย่างเช่นไอ้ก่อเนี่ย ไอ้ตอนที่เราก่อเนี่ยมันมันเป็น มันเป็นอะไรที่ติดโม่ ปูนมันติดโม่ต้องผสมด้วยกระบะปูนเอา นะมันถึงจะ โอเค คนบ้าเห็ดก็ขี่ปั่นจักรยานกลับไปแล้วล่ะ อืม โอเคอยู่ ลุงเลื่อนก็ทำความสะอาด เดี๋ยวฟังนี่นำเด้อลุงเลื่อน ฟังนี่นำเด้อข้างนอกนี่เด้อ เออ งานเบาๆงาน ขัดถูให้ลุงเลื่อนทำไป ดีใจปะ โอ้ดีใจเสได็จเฮือนไม่อยู่แล้ว เออ ดีใจหลาย อืมอันนี้อันนี้อย่าเพิ่งไปซูนมันแห้งเด้อ อย่าไปจับเขย่ามันเด้อ เดี๋ยวมันมันพังเด้ มันท่านได้แข็งคักเด้ อย่าไปทดสอบมันเด้ เอา เราก็จะเดินทางกลับนะพี่น้องเอ้ย ได้เฮือนงามเลยลุงเรือนนี่ บ้านหลังนี้สวยที่สุด เพราะยังไม่เคยทำบ้านกระทัดรัดขนาดนี้มาก่อน หลายคนเห็นก็อยากได้นะพี่น้องเอ้ยหลังนี้ พอดีอยู่คนว่า ส่วนใหญ่คนที่แบบอยู่กันสองผัวเมียเนี่ยอยากได้นะทรงนี้นี่ อยู่กันสองผัวเมียนี่อยากได้ทรงนี้นี่ แต่ถ้าลูกหลานห้าหกคนเนี่ยไม่เหมาะนะพี่น้อง มีลูกมีหลานครอบครัวใหญ่เนี่ยไม่ได้เลยนะนี่ ประมาณอยู่กันสามคนขึ้นไปเนี่ยบ่ได้ ถ้าสามคนขึ้นไปเนี่ยคือมัน มันไม่ส่วนตัว ถ้าสองผัวเมียเนี่ยได้อยู่ นะ ถ้าเป็นครอบครัวพี่น้องเฮือนซ้ำนี่นะ เออแต่ว่าถ้าอยู่ผู้เดียวมันก็สิใหญ่ในจังน้อย นะครับสองคนพอดีลุงเลื่อนต้องหาคู่แล้วล่ะ อืม เออ ฮะ เราก็จะเดินทางนะ เดินทางกลับนะทุกท่าน นี่โมปูนนะพี่น้อง ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ สวัสดีครับ